ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะพามาชม นะครับอัปเดตองุ่นนะครับ ครบหกเดือนประมาณหกเดือนกว่านะครับหกเดือนกว่าครับต้นนี้ก็ มี มาให้ชมหนึ่งพวงครับเป็นพันธุ์แลมโบ้นะครับ ก็ประมาณสำหรับพวงนี้ก็ประมาณเก้าสิบวันนะครับก็แสดงว่ามีลูกตั้งแต่ สามเดือนกว่านะครับก็ ก็จะได้รับประทานแล้วนะครับสำหรับองุ่นพวงนี้นะครับดูลูกครับมาดูใกล้ๆครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ
นะครับ พันธุ์แลมโบ้นะครับก็จะอ๋อ ลูกใหญ่นะครับ ชิมแล้วก็หวานกรอบ
ปัดชิมไปแล้ว
นะครับ อันนี้ผมเลือกเอามาปลูกที่หน้าบ้านเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่เขาแข็งแรงโตไวนะครับ สามารถปลูกทำเป็นร่มเห็นไหมครับใบเขา เอามาเป็นร่ม นะครับทำให้ อ่าเป็นซุ้มนั่งเล่นได้นะครับแล้วมันสวยงามแต่มันมีแค่พวงเดียวเพราะว่านี่มันออกมาออกมาเองนะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยนะครับในการบำรุงพวงเนี้ย พร้อมกับสะสมอาหารไปด้วยเลย นะครับก็ใส่ปุ๋ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับใส่มาเรื่อยๆ จนมาช่วงที่ลูกเขาจะ เริ่มใหญ่ไหลเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็เป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเพื่อที่เราพร้อมที่จะสะสมอาหารเพื่อที่จะเตรียมพุนกิ่งไปด้วยเลยนะครับสำหรับดูกิ่งก็ องุ่น นะครับ หกเดือนกว่า ถ้าพุนช่วงประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ก็จะได้ ผลอีกประมาณ สามเดือนก็รวมเป็นสิบเดือนนะครับ ก็ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็สำหรับคนที่ชอบกินองุ่นชอบ ความสวยงามนะครับผมเชิญชวนในการปลูกต้นองุ่น อ่า เพราะว่าองุ่นเนี่ย นะครับมันสวยนะครับ และหนึ่งเลย ปีหนึ่งเนี่ยองุ่นสามารถให้ผลผลิตเราได้ปีละสองครั้งนะครับ ปีละสองครั้งเลย แล้วสามารถเลือกฤดูกาลเองได้อยากให้ออกลูกตอนไหนนะครับใส่ปุ๋ยบำรุงตอนไหนจะตัดเอาลูกตอนไหน เราสามารถที่จะ กำหนดได้ นะครับแต่ถ้าจะให้ดีผมก็แนะนำเป็น ช่วงแรกก็ ตัดสะสมอาหารแล้วก็ตัดช่วงมกรานะครับ แล้วเขาก็จะใหญ่สุกช่วงมีนาเมษาพอดีตัดรอบแรกนะครับช่วงสองก็บำรุงแล้วก็สะสมเหมือนเดิมไป นะครับปีละสองครั้งนะครับ ที่ผมแนะนำในการปลูกองุ่นเนี่ย คือหนึ่ง สมัยก่อน อ่า คือตัวตัวตัวผมเองอะชอบ ชอบเรื่องการปลูกองุ่นแล้วมันค่อนข้างที่ เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันยากนะครับ มันไม่สามารถปลูกได้ เราจะเห็นแต่ในในโทรทัศน์นะครับ ก็จะคิดว่ามันยาก เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย พวกสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับในการศึกษาเนี่ยไม่ค่อยมีให้เราได้ศึกษาว่ามันต้องปลูกอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนสมัยนี้นะครับ ที่เข้า search หาแป๊บเดียวมีหมดนะครับ ทั้งวิธีปลูก วิธีผสมดิน วิธีทำปุ๋ย วิธีทำยาต่างๆ คือมีทุกเรื่อง ทำให้ทุกวันนี้เราสามารถที่จะปลูกอะไรก็ได้ ทุกคนนี่ก็หันมาทำเกษตรหันมาเริ่มปลูก เริ่มเรียนรู้ เริ่มทำเริ่ม ศึกษาได้หมดนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน และองุ่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ก็จะได้กินแต่องุ่นเขียวนะครับ พวกไว้มะละกา ก็จะไม่มีองุ่นแดงองุ่นอะไรเข้ามาเยอะ ถึงมีเข้ามาเราก็ อ่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อกินเพราะมันแพง สมัยก่อนก็แพงแพงมาแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ จนมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังแพงอยู่ครับเป็นผลไม้ที่ ต้องบอกเลยว่าราคาไม่ตกนะครับ สำหรับใครที่จะปลูกเชิงพาณิชย์เชิงขายก็สามารถทำได้ นะครับ แต่ผมเนี่ยอชอบความสวยงามนะครับ ปลูกทำเป็นร่มนะครับ เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ เป็นความฝันแล้วก็ชอบกินด้วยนะครับ ความรู้สึก นะครับ อ่า
กินโชว์เลยได้ไหม กินโชว์สักลูกได้ไหม ปลอดสารนะคะว่าเราไม่ได้ฉีดยา อันนี้สามารถเด็ดกินได้เลย
นี่ครับ ใหญ่มาก
ลูกใหญ่นะคะ หวานกรอบด้วย
แมมโบ้
ฟังเสียง
มีเม็ดอยู่ครับ ที่เราปลูกเองเนี่ย กินเอง หวานหวานหวานกรอบนะครับ ถ้าปล่อยไว้อีกสัก สองอาทิตย์นี่ก็อาจจะเข้าสีเข้มกว่านี้ แต่ว่ามันอาจจะทำให้ลูก
มันเหี่ยวไปไหม
อ่าลูกมันจะนิ่ม มันจะทำให้เหลวไปหน่อย
มันนิ่มไปใช่ไหม
แต่ว่า ถ้าชอบหวานกรอบเนี่ย สามารถตัดกินได้เลยนะครับ ที่เราปลูกกินเองเนี่ย คือหนึ่งเรารู้เลยว่าเรื่องการใส่ยานะครับ เราคุมยาคุมโรคคุมอะไรเนี่ยเรารู้เลยว่าเราฉีดอะไรอยู่ นะครับ คือเทคนิคของการปลูกองุ่นแหละหลักๆเลยเทคนิคหลักๆเลย คือต้องมีหลังคาใสหรือพลาสติกใสให้เขาแค่นั้นเองครับ
นี่ค่ะ หลังคาใสของเรา
เทคนิคอย่างเดียวเลยสำคัญ นะครับ เพราะว่าองุ่นเขาไม่ชอบพวกราน้ำค้าง มันเป็นเชื้อราง่าย เห็นไหมครับ สังเกตใบได้เลยว่าใบของผมเนี่ย ขอแค่มีหลังคาเนี่ย ราแทบไม่เป็นเลย
จานิวลงทุนเท่าไหร่นะคะ โครงโครงหลังคาเนี่ย
ก็หมดประมาณ รวมซุ้มรวมอะไรก็สามสี่พันแล้วครับ ครับ
ไม่แพงนะคะเผื่อท่านใดสนใจเนาะ
ไม่แพง แต่ขอแค่มีหลังคาจริงๆปลูกองุ่นเนี่ยขอให้มีหลังคานะครับ รักษาใบเขาได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ถ้าปลูกนอกโรงเรือนก็ปลูกได้ไม่มีหลังคาก็ปลูกได้แต่ว่า ก็อย่างที่บอกครับมันก็ต้องฉีดยากันเชื้อราป้องกันโรคอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อย นะครับแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องฉีดบ่อยเราก็ ไม่ต้องฉีดพวกยาพวกอะไรที่มัน ที่มันอันตรายต่อตัวเรา นะครับ มันก็สามารถที่จะ โอเคนะครับ นะครับ ดูใบนะครับอันนี้ผมแทบไม่ได้ฉีดเลยยาก็ไม่ได้ฉีดเลย องุ่นเนี่ยเหมือนกัน พอเขามาปุ๊บผมก็จะใช้ถุงอันนี้นะห่อนะครับ กันนกนะครับเพราะข้างหลังนี่รังนกทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ใช้ถุงอันนี้ กันอยู่นกไม่กินนะครับ อ่า ถ้าสังเกตได้คือเทคนิคอย่างเดียวเลยองุ่นขอให้มีหลังคาเขา นะครับ อ่า แล้วเขาชอบ ชอบร้อนชอบแดดมากกว่าฝนนะครับ อย่างภาคใต้เนี่ยอ่ะผมอยู่ อ่าสามจังหวัดมานะครับผมอยู่ผมสังเกตผมอยู่มาสิบกว่าปีนะครับฝนมันจะค่อนข้างจะตกบ่อยซึ่งตกทีเนี่ยตกเป็นสิบวัน ซึ่งควรมีมากเลยหลังคาในการปลูกนะครับถ้าไม่งั้นเขาจะเป็นเชื้อราพอเป็นเชื้อราแล้ว มันต้องตัดพุนกิ่งอะไรบ่อยทำให้ ต้นบำรุงยากนะครับ แล้วมันจะไม่สวยนะครับ อ่า นี่นะครับดูนี่มาดูครับ อันนี้ผมอาศัยว่า อ่าผมเลี้ยงลูกด้วยนะครับใส่ปุ๋ยไปบำรุงไปด้วยสะสมอาหารไปด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ดอก แต่ว่าเราไม่ได้งดน้ำนะครับก็เดี๋ยวเราก็ต้องตัดทิ้งอยู่แล้วเราไม่ได้เอาไว้เนี่ยครับ อันนี้ก็ออกมา ออกดอกมาเราก็ตัดทิ้งให้เราเดี๋ยวเราไม่เอาครับ เรา ก็จะตัดทิ้งพูนทั้งหมดเนี่ยครับ พันธุ์แลมโบ้ นะครับก็ออกลูกเองง่ายครับ แลมโบ้ไบคานัวนะครับ ผมแนะนำนะครับที่ออกลูกง่าย นะครับ นี่นะครับ องุ่นพันธุ์แลมโบ้ก็เป็นองุ่นหน้าบ้านนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ที่สวนนะครับที่ผมแก้ เรื่องเชื้อรานะครับเรื่องราน้ำค้างเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นโรคนะครับตั้งแต่เริ่มปลูกอีกทีหนึ่งว่าปัจจุบันนี้องุ่นแปดเดือน อ่าต้นไปถึงไหนแล้วเป็นทรงรูปตัววายไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับก็มาอัปเดตนะครับสำหรับองุ่นนะครับ รูปตัว วาย นะครับ ที่ เราลงปลูกได้ต้นสองต้นนี้ก็ แปดเดือนนะครับแปดเดือนกว่านะครับ อ่า จากที่เราแก้เรื่องเชื้อลงเชื้อราอะไรต่างๆนะครับ นะครับ ตั้งแต่ อี พี ที่ อี พี ที่สิบนะครับ สิบ สิบเอ็ด นะครับ ก็ตอนนี้ แปดเดือนกว่าก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็เป็นต้น นะครับ ลิลลี่นะครับลิลลี่กับ นะครับวิเลตนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวรอ ตอนนี้กำลังสะสมอาหารแล้วนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพูนกิ่งแล้ว นะครับ นะครับ เริ่มสะสมอาหารแล้ว น่าจะเดือนหน้าน่าจะได้พุนนะครับ ครับ ก็อยากจะบอกเลยว่าองุ่น เป็นผลไม้ที่ผมบอกขั้นต้นนะครับ ว่าปีหนึ่งสามารถได้ผลผลิตปีละสองครั้งนะครับ ถ้าถ้าเราบำรุงดีนะครับ ได้ถึงปีละสองครั้ง แล้วเป็นผลไม้ที่ ปลูกปีนี้ได้กินปีนี้นะครับ นะครับ คือใช้เวลาแค่ปีเดียวนะครับ หรือไม่ถึงปีหรือว่าไม่กี่เดือนนะครับ เราก็ได้กินลูกนะครับ ไม่เหมือน ผลไม้ทั่วไปนะครับ นะครับ ที่ปลูกอย่างน้อย สามถึงห้า ปีกว่าจะได้ผลผลิตกว่าจะได้กินนะครับ ผมจึงแนะนำเพื่อนๆนะครับ มา ปลูกองุ่น ทาน รับประทานเองนะครับ นะครับ เพราะว่าสมัยนี้อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่า อยากจะปลูกนะครับ อยากจะทำอะไรเข้าไปศึกษา นะครับ ได้ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาจะมีให้เรา ทุกเรื่องนะครับ ครับ ครับ ก็อาจจะยังไม่ค่อยสวย ก็อาจจะมีแมลงมากินใบเพราะว่า ผมไม่ได้ ฉีดยาบ่อยนะครับ ไม่ได้ฉีดยาบ่อย ถ้า ไม่มีแมง ไม่มีแมลงมากินเยอะจริงๆ ผมก็จะไม่ฉีดนะครับ เพราะผมปลูกไว้กินเองนะครับ แล้วก็ป้องกันตัวเราที่จะต้องโดนรับสารเคมีอยู่บ่อยๆ เลยไม่จำเป็นที่ต้องฉีด นะครับ นะครับ กินปล่อยเลยนะครับ ถ้ากินแล้วมันไม่ได้กินเยอะนะครับ ปล่อยเลย นะครับ เชื้อราเหมือนกัน เชื้อราผมก็ไม่ได้ฉีดบ่อย ผมฉีดแค่ เดือนละครั้ง น่าจะเดือนละครั้งได้ครับ ครับ เพราะมันมันไม่ได้เป็นมากนะครับ อ่า แต่ถ้าบางคนก็กลัวมันลามนะครับ กลัวมันลามก็รีบรักษา นะครับ แต่ของผมคือใกล้พุนละ ก็จะ ต้องตัดทิ้งอยู่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ดูครับ ส่วนใหญ่จะ สมบูรณ์นะครับ ครับ ครับก็สำหรับอ่า อี พี นี้ก็มาแนะนำนะครับเชิญชวนเพื่อนๆมาปลูกองุ่นรับประทานกันเองนะครับทำ ซุ้ม ปลูกแบบไหนก็ได้ที่เราต้องการได้เลยนะครับองุ่น ปลูกได้ทุกรูปแบบแล้วทุกวันนี้ นะครับตามภูมิประเทศตามพื้นที่บ้านเรานะครับในพื้นที่จำกัดพื้นที่สวนพื้นที่อะไรก็แล้วแต่เราเลย นะครับ อันนี้ก็ผมก็มาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ เอามาเป็นแนวทางนะครับ อันไหนอาจจะถูกและอาจจะไม่ถูกเราก็ เอามาดูเอามาเปรียบเทียบเอามาเลือก อันที่โอเคนำไปใช้อันไหนไม่โอเคเราก็ตัดทิ้งไป นะครับ อ่า นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ